แต่เจ้านายเราจะไปไกลกว่านั้น ทั่วโลกต้องรู้จักฮั่วเซ่งฮงค่ะฮั่วเซ่งฮงต้องโด่งดังนะคะ
ฮัลโหล
ก็คือดาวอังคารเนาะ
ค่ะก็แบบนี้ค่ะก็เหมือนเซเว่นกับเซ็นทรัลมีทั่วประเทศเออต่างประเทศก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ ที่เอ่อที่เด่นวันนี้มาเป็นเกียรติจะคุยอะไรกับน้องๆไหมคะ
เอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นอกงานนอกงานนะครับนะ
ค่ะ
ไอ้ที่ ทางบริษัทให้นโยบายมา core value ข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่หนึ่ง
เน้นให้ความสำคัญกับลูกค้า
เน้นให้ความสำคัญกับลูกค้า
มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้าไม่ใช่แค่ห้า step การบริการนะครับมันมีเยอะกว่านั้นการ จดจำลูกค้าการที่ลูกค้าไม่ต้องร้องขอการให้เกียรติลูกค้า การให้เกียรติลูกค้าคืออะไรบ้างสวัสดีขอบคุณนั่นก็คือเข้าไปห้า step แล้วให้เกียรติแบบไหนด้วยสายตาท่าทางอิริยาบถในครัวให้เกียรติลูกค้าการที่คุณรังสรรค์อาหารออกมาแบบ perfect นั่นก็คือการให้เกียรติลูกค้า ถูกต้องไหมครับนะครับ ข้อที่สองคืออะไรข้อที่สอง
คุณภาพเป็นเลิศในทุกๆด้าน
คุณภาพเป็นเรื่องในทุกๆด้านแม้แต่คุณภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของแสงสว่างเรื่องไอทีเรื่อง โต๊ะเต๊ะอะไรคุณภาพในเรื่องของการบริการบุคลิกภาพการแต่งกายเสื้อคุณรีดไหม แต่งแบบมี perfect ไหมในครัวแต่งตัวออกมายังไงให้ คุณภาพอาหารไม่ไม่คุณภาพไม่ได้บอกว่าแค่อาหารหรือบริการคุณภาพมันบอกว่าทั้งทั้งจิตใจทั้งความสะอาดทั้งบุคลิกภาพทั้งการแต่งกาย ทั้งเรื่องของการเช็คบิลไอที ทุกอย่างในร้านคือคุณภาพหมด เข้าใจไหมพ่อดวงเพลงมีเพลงไหมไฟมีครบทุกดวงไหมร้านสะอาดไหมนั่นก็คือคุณภาพหมดการที่เราเดินเข้าไปตอบคำถามกับลูกค้านั่นก็คือคุณภาพ การแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าอย่างป้าดวงแก้ไขปัญหากับลูกค้าหาอาหารช้าป้าดวงมีวิธีการแก้ไขยังไงหนึ่งสองสาม กับลูกค้านั่นก็คือคุณภาพของตัวเองข้อที่สามคือ
ความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญ
ความปลอดภัยคือใจสำคัญ ความปลอดภัยก็มันก็บอกเล่าเรื่องอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช้อนแตกช้อนบิ่นลูกค้ากินเข้าไปถ้วยแตกนิดเดียว เศษกุ้งเศษเปลือกอะไรที่เราทำอ่ะที่เราโดยที่เรา ไม่ได้เต็มร้อยกับมันในบางครั้งอ่ะอย่างลูกค้าเยอะๆเราไม่ได้เต็มร้อยกับมันมันไม่ใช่ความผิดพลาดของเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เวลามันออกมาถึง ผู้บริโภคแล้ว มันทำให้เสียหายที่จะบอกว่าแบรนด์เราจะดังไปทั่วโลกมันจะดังเรื่องอะไรถูกต้องไหมต้องคิดคำนวณดีๆนะครับทั้งอ่า safety ของตัวเองด้วย พื้นลื่นไอ้พื้นลื่นไหม เขียงมีดคุณทำความสะอาดไหมน้ำมงน้ำมันมีดมืออะไรที่คุณจับ